สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Maprang กับแฮปปี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ดินแดนของแฮปปี้น้อย ก็คือเป็นบ้านของแฮปปี้นั่นเองนี่ก็คือจะเป็นอาณาจักรของแฮปปี้ทั้งหมดก็คือเราแบ่งส่วนหนึ่งของบ้านให้แฮปปี้ตรงนี้ก็คือ วันนี้เราจะมาทำคลิปแนะนำของใช้แมวที่จำเป็นสำหรับน้องแมวหรือสำหรับมือใหม่ที่แบบหัดจะเลี้ยงแมวตอนแรกหรือเพิ่งรับแมวมาเลี้ยงตัวแรกแบบยังไม่รู้ว่ามันจะต้องซื้ออะไรมั่งแมวมันแบบใช้เป็นไหมหรืออะไรประมาณนี้เราจะมาแนะนำว่ามันสมควรที่จะซื้อหรือเปล่า หรือว่ามันยังไม่มีความจำเป็นขนาดนั้น ก็คือเราเลี้ยงแฮปปี้มาประมาณ4 เดือนแล้วเราก็มีประสบการณ์อยู่นิดนึงว่าแบบแฮปปี้ใช้อะไรมั่งหรือไม่ใช้อะไรมั่งอันไหนที่เราซื้อมาเรารู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าเลยอะไรเงี้ยเราจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้นะคะเผื่อจะเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อของให้เจ้าเหมียวเหมียว มาเดี๋ยวมาเริ่มของชิ้นแรกกันเลยนะคะ เอาแฮปปี้ไปวางไว้ก่อน นี่ ชิ้นแรกอันนี้จะเป็นกระเป๋าเดินทางนะคะ อันนี้ค่อนข้างที่จะจำเป็นเลย แนะนำให้มีคือจะเป็นกระเป๋าเล็กหรือกระเป๋าน้อยก็ได้ อันนี้เราซื้อมาในราคา 280 บาท มันก็ไม่แพงมากสำหรับน้องแมวที่ไปหาหมอค่ะใส่ในนี้แล้วก็หิ้วไปเลยมันจะสะดวกสบายกว่าที่เราจะต้องอุ้มไปอะไรประมาณนี้ จบไปชิ้นแรก บางทีนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์แค่การเดินทางนะคะแฮปปี้ก็จะเข้าไปนอนเล่นในนี้ ถ้าเราเปิดประตูทิ้งไว้แฮปปี้ก็จะเข้าไปนอน เพราะนี้น่าจะค่อนข้างอุ่น ก็คือมันใหญ่นะคะ ไม่ใช่ไม่ใหญ่เทียบกับหน้าเราดูเห็นไหมก็คือใช้ได้ยันโตอันนี้แมวถึงแบบ 5-6 โลเลยเจ้าของร้านบอกตอนแรกที่ถามมาก็เลยซื้อแบบนี้มาเลยทีเดียวคุ้มใช้ยันโต ต่อไปอันที่สอง อันนี้จะเป็นกล่องลับเล็บแมวนะคะ กล่องลับเล็บแมวนี่ อันนี้สำหรับน้องแมว อันนี้ค่อนข้างที่จะจำเป็นเพราะน้องแมวจะต้องการใช้เล็บในการข่วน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 ตรงนี้ แนะนำให้โรยผงกัญชาลงไปในนี้นะคะ เวลาน้องแมวมาเล่นจะได้รู้สึกอารมณ์ดี แล้วก็คลายเครียดด้วยตรงนี้ก็คือข่วนข่วนข่วนต่อไป ชิ้นที่สามค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำน้องแมวก็คืออันนี้จำเป็นมากทุกคนที่เลี้ยงแมวจำเป็นที่จะต้องซื้อ ก็คือถ้าไม่ซื้ออะ เราจะไม่รู้ให้แมวไปฉี่ไปอึที่ไหนใช่ไหมเราต้องซื้ออันนี้ อันนี้เราซื้อมาราคา600กว่าบาทนี่อันนี้จะเป็นน้องแมวจะเข้าทางนี้นะคะ น้องแมวจะต้องออกทางนี้เพื่อให้ทรายลงตรงนี้เราจะได้ไม่ต้องซื้อพรมมาลองตรงนี้อีกทีนึงมันจะประหยัดเงินไปได้ อันนี้ เปิดได้เราสามารถเปิดแล้วก็ใช้อันนี้ตักตักอึตักฉี่ออกแล้วข้างๆนี่จะมีที่แขวนเรียบร้อย นี่ อันนี้คุ้มจ้า นี่ตรงนี้ก็ล็อกได้นะ นี่อันนี้จะเป็นที่ดับกลิ่นเราซื้อมาจากเซเว่นอันละประมาณ 20 กว่าบาทช่วยดับกลิ่นอยู่นะ ให้แบบกลิ่นมีหอมๆดอกกุหลาบนิดๆแต่แฮปปี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าเราชอบเพราะว่าเราจะต้องมันค่อนข้างมีกลิ่น ไม่ใช่ไม่มีกลิ่น ห้องน้ำแบบนี้ก็คือมีกลิ่นโชยออกมานิดๆถ้าเราไม่ตักอึหรือตักฉี่ออกภายใน1 หรือ 2 วันเราต้องพยายามตักบ่อยๆ มาต่อไป อันนี้ <laughs> ก็คือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับน้องแมวนี่แฮปปี้กินอาหารยี่ห้อนี้อยู่นะคะแต่ว่าเราไม่ค่อยชอบแบบอย่างเงี้ยมันไม่มีความสะดวกสบายอันนี้ก็คือแบบนี้นะคะมันเป็นซองนี้ปึ๊บเรามันไม่สะดวกสบายเพราะว่าเราจะต้องล้วงเข้าไปเพื่อเอาอาหารออกมามือเราก็เปื้อนใช่ไหมเราก็เลยแบบเอ้ยไม่เอาดีกว่าเราก็เลยไปซื้อกล่องถนอมอาหารของคนนี่แหละปกติกล่องละ30 บาทซื้อมาใส่อาหารแมว นี่ใส่ไปเลย2กล่องก็คือถนอมอาหารด้วยมีซิปล็อกอย่างดีไม่มีอากาศเข้าแน่นอนรสชาติอาหารก็จะอร่อยเหมือนเดิมจ้า ใช่ไหม อ่ะอันต่อไปเลย อันต่อไปอันนี้นะคะเป็นถ้วยใส่อาหารน้องแมว นี่เห็นไหมเราใส่อาหารให้ <laughs> เราใส่อาหารให้แฮปปี้ไว้ตรงนี้ก็คือเป็นแบบบุฟเฟ่เลยกินได้ทั้งวัน ฝั่งนี้ก็คือจะเอาไว้ใส่อาหารเปียกถ้าใครอยากมีฝั่งเดียวก็ได้นะคะสำหรับแมวที่ไม่กินอาหารเปียกเพราะว่าถ้าเราเทใส่รวมกันอาหารจะเป็นเชื้อราแนะนำให้แยกถ้วยแยกฝั่งอันต่อไปนะคะอันนี้เป็นน้ำพุแมวอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะจำเป็นเพราะว่ามันจะมีไส้กรองน้ำเพื่อให้แมวกินน้ำที่สะอาดตลอดเวลาก็คือนี่จะทำให้น้องแมวกินน้ำเยอะขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าธรรมชาติของน้องแมวจะชอบกินน้ำที่ไหลตลอดเวลาไม่ชอบกินน้ำนิ่งถ้ามีแบบนี้แมวจะไม่เป็นโรคไตแล้วก็กินน้ำได้เยอะขึ้นดีต่อสุขภาพน้องแมว รีวิวด้วยเลยจริงๆมันออกข้างบนนะคะแต่ว่าแฮปปี้ออกไม่เป็น
แฮปปี้มันโง่
นี่จริงๆอาจจะต้องออกข้างบน
ออกมานี่ออกข้างบนนี้
โชว์เลย
ไปไงอ่ะโชว์เลย
<laughs> อย่าดูผมครับผมเขิน
อี
คลิปนี้มีกลิ่น <laughs> โอ้โหหน้าฟินเลยคือแมวใช้ได้ยันโตนะอันนี้
คือเสร็จแล้วกินเหม็นเลย
<laughs>
โอเคไปอันต่อไป
อันนี้จะเป็นที่ลับเล็บแมวอันนี้มันจะค่อนข้างเย็นหน่อยเพราะว่าซื้อมาตั้งแต่วันแรกมาตั้งแต่แฮปปี้มาวันแรกเลยก็คือนี่ดูเห็นไหมว่ามันได้ใช้จริงๆทุกคนมันเย็นขนาดเนี้ยก็คือแฮปปี้ชอบเอามาข่วนข่วนข่วนมันจะช่วยแบบเวลาแบบแมวโมโหอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องไปลงที่โซฟาเราเราต้องซื้ออันนี้ไว้ไปนี่ อันนี้เป็นของเล่นน้องเหมียวเป็นลูกบอลกลิ้งกลิ้งกลิ้งอันนี้น้องเหมียวชอบมากโดยเฉพาะแฮปปี้เอามาวันแรกนี่ไม่เล่นไม่หยุดเลยอันนี้ก็ราคาไม่แพงมากอยู่ใน Shopee ได้ ถูกสวยสมใจอันนี้ก็ซื้อมาตั้งแต่วันแรกที่แฮปปี้มาเหมือนกันค่ะอันนี้จะเป็นหนู
เย็นละ
แมวเป็นสัตว์ที่แบบชอบล่าใช่ไหมเราก็จะดึงดึงดึงอย่างเงี้ยแฮปปี้ก็จะมาตบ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 แฮปปี้ชอบเล่นมากอันนี้น่ะเล่นลูกบอลโชว์แล้วจ้า เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมแมวก็จะมีความสุขนะคะถ้ามีของเล่นเยอะนี่แฮปปี้เป็นแมวที่ชอบลูกบอลมากอันต่อไปเลยจ้า อันนี้ จะบอกว่ามันไม่ค่อยจำเป็นสำหรับแฮปปี้เท่าไหร่แล้วมันเปลืองตังค์ด้วย ซื้อมา390แฮปปี้ <laughs> ไม่ใช้เลยสักครั้งเดียวแต่มันนุ่มนะทุกคนคือตอนแรกเราไปเห็นที่จตุจักรใช่ไหมแล้วมันเป็นผ้าแบบผ้าสักๆอะเรากลัวแบบเฮ้ยแมวเรามันไม่นิ่มอะกลัวมันไม่นอนไปซื้อของดีๆให้เลยดีกว่าเราก็เลยไปจัดมาเลยอันเกือบ400บาทมันไม่ค่อยจำเป็นสำหรับแฮปปี้เท่าไหร่หรือว่าแฮปปี้ขี้ร้อนก็ไม่รู้อะซื้อมา
ขี้อ้วนอะไรกินอยู่นั่นเนี่ย
ไม่รู้สึกไม่คุ้มเลยอันนี้ก็คือไม่อยากซื้อมาอีกแล้วก็คือไม่จำเป็นเลยอันนี้ถ้าใครน่าจะต้องหัดนอนตั้งแต่แรกนะเพราะว่าแฮปปี้เอามาไม่นอนเลยแฮปปี้ชอบนอนพื้นชอบนอนกับคนอะไรแบบเนี้ยมาอันนี้ก็จะเป็นของใช้แมวนะคะมันก็จะประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็นของเล่นแมวนี่ จริงๆมันยาวกว่านี้นะแต่ว่ามันหักเนี่ยซื้อมาไม่แพงนะอันนี้ซื้อมา19 บาทแต่ว่าเนี่ย70 บาท
แพง
<laughs> ใช่คือมันสวยไงด้วยความสีมันฟุ้งฟิ้งเราก็เลยแบบเอ้ยน่ารักจังซื้อมาเป็นไงล่ะดูสิทุกคน
ขาดหมดอะ
ก็เป็นของอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่สำหรับน้องแมวชอบนี่
เราซื้อมาใหม่ไง
ใช่เป็นคอนโดแมวก็สูงเท่าคนเลยนะเนี่ยดูแฮปปี้ก็ชอบอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดู นี่เนี่ยน้องแมวก็จะมีช่องให้อยู่อย่างนี้แล้วก็มีตะกร้ามีรูแฮปปี้ก็เนี่ยบัลลังก์น้องแมวชอบนะแบบนี้ถ้าแบบมีตังก็ซื้อไว้ก็ดี นี่อันนี้ฉีดกัญชาแมวให้แล้ว
ดีดเลยเนี่ยกักกักกักกันเนี่ยเอาขาดหมดแล้ว
เลียกัญชาแมวใหญ่เลยแสดงว่าอร่อยจัดเลยเนี่ย ฟินฟินกำลังฟินมีความสุข โอ้ เอ้ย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 
เฮ้ย คุณกระดีดอะไรขนาดนั้นเนี่ย
แนะนำให้ซื้อใน Shopee นะจะถูกอันนี้ซื้อมา15 บาท
อันนี้คุ้ม
เนี่ย15 บาทเอง
แฮปปี้เล่นหนักมาก
แล้วก็อันนี้ซื้อมาตั้งแต่วันแรกที่แฮปปี้มาเลย2ไม้50ซื้อมาจากร้าน pet shop ทั่วไปก็คือมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ดูสิอันนี้จะเป็นแบบวัสดุด้วยไม้ลูกโป่งมันไม่ค่อยแข็งแรงแนะนำให้ซื้อเป็นพวกนี้ดีกว่า เป็นไม้อันนี้เป็นแบบไม้จริงๆเลยนะสวยด้วยมินิมอลดีด้วยเนี่ยเห็นไหม แล้วก็แบบนี้ดึงดึงดึงดีไม่พังนะแบบ19 บาทกับ15 บาทถูกมาก
ตัวนี้เป็นเบ็ดตกปลานะ
ใช่เป็นเบ็ดตกปลา
ไงแฮปปี้ชอบ
อันนี้ <laughs> ต้องพูดไหม
อันนี้ไม่ต้องอันนี้คือที่
ครอบใหม่
ครอบไมค์อะตัวกรองเสียงอะคือผมใส่ไมค์ตลอดแล้วแฮปปี้
แต่เอามาเล่นแฮปปี้ชอบ
มันก็ดึงออกมาเล่นของมันอะจนตอนเนี้ยให้มันละ
ใช่ ใช่
ปล่อยเลยให้มันเลย
นี่อันนี้จะเป็นพวกเลเซอร์ตึ๊ดตึ๊ดเนี่ย
อันนี้แมวชอบมาก
แมวชอบมากเนี่ยเราซื้อมาแค่ละ15 บาทเองนะเนี่ย แมวจะแบบเราก็จิ้มไปตามพื้นตาม
ลองเลยลองเลย
กำแพงแฮปปี้กินอยู่ไม่น่าสนใจเชียอันนี้ก็จะเป็นในตะกร้านี้จะเป็นของใช้จำเป็น
อ๋อมันกินอยู่
ที่ต้องมีเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าสำหรับซับน้ำเวลาน้องแมวอาบน้ำนะคะ ผ้าผืนนี้ก็คือจะใช้ดีมาก มันเป็นผ้าที่ดูดซับน้ำได้อย่างดีก็คือแมวอาบน้ำมาเปียกๆอันนี้ซับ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 แป๊บเดียวขนแมวแห้งเลย อันนี้ซื้อมาจาก Shopee ไม่แพงอะไร น่าจะ70กว่าบาทไม่แพงมาก อันนี้นะคะเป็นขนมสำหรับน้องแมวนะคะ เราก็จะให้เฉพาะเวลาที่เราเช็ดตาให้แฮปปี้อาบน้ำให้แฮปปี้หรือวันไหนที่แฮปปี้ไม่ดื้อไม่ซนเราก็จะให้หรือว่าเวลาเราเลิกงานมาน้องแมวเหงาๆแล้วก็ให้ไปสักประมาณ 10 ถึง 15 เม็ดมันจะมีข้างหลังมันจะมีบอกว่าน้ำหนักแมวเท่าไหร่ควรกินเท่าไหร่ก็คือเราอย่าให้เกินนั้นถ้าให้เกินแมวจะไม่กินอาหารนะคะ ต้องพยายามอย่าให้เยอะ อันนี้ก็จะเป็นสำลีแผ่นนะคะ ไว้สำหรับชุบน้ำเกลือเช็ดตาให้น้องแมว น้ำเกลือในเซเว่นทุกคนขวดละ 20 กว่าบาท ซื้อมาเช็ดตาให้น้องแมว หรือถ้าใครมีตังค์หน่อยก็ซื้อน้ำยาเช็ดตาโดยตรงเลยก็นี่ ถ้าใครพอมีเงินหน่อยก็ซื้อเนี่ยขวดละประมาณ 200 บาท เป็นยี่ห้อสำหรับยี่ห้อแมวเปอร์เซียที่อันดับหนึ่งของโลกทุกคนเราซื้อมาให้แฮปปี้ใช้ก็ แป้งลดคราบน้ำตานี่มันจะเป็นเซตมาพร้อมกันเลยพร้อมแปรงอันนี้จำเป็นนะทุกคนต้องมีถ้าใครเป็นแมวเปอร์เซียนะ เพราะแมวเปอร์เซียฐานกาของเขาก็คือจะน้ำตาเยอะร้องไห้ทุกวันจะไม่เช็ดไม่ได้ต้องมี อันนี้นะคะเป็นน้ำยาเช็ดหูนะคะ ราคา 100 บาทขวดประมาณนี้ใช้แฮปปี้ใช้มา 3 เดือนแล้วยังไม่หมดเลยสำหรับใครที่พอมีตังค์นะคะ ก็ไปที่คลินิกก็ได้ให้คุณหมอเช็ดให้แต่ราคาค่อนข้างแพงหน่อยต่อการเช็ด1ครั้งนะ แต่ว่าคุณหมอจะเช็ดดีกว่าเราก็คือสะอาดมาก
สะอาดมาก
น้ำยาที่หมอใช้เราไปดูมาขวดละ 400 บาททุกคนค่ะแล้วก็ชิ้นต่อไปอันนี้จำเป็นสำหรับน้องแมวที่มีขนค่อนข้างยาวนะคะ ถ้าขนน้องแมวที่ขนสั้นๆอาจจะไม่จำเป็นเลย เพราะว่านี่เห็นไหมมันจะเป็นถุงมือเป็นตุ่มๆตุ่มๆวิธีใช้ก็คือเราจะใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็นุจับแนวอย่างนี้เลยแฮปปี้มาแสดงให้ดูหน่อยนี่นะคะ ก็คือใส่ถุงมือไว้แบบนี้ อุ้มน้องไว้แบบนี้ แล้วเราก็ค่อยๆลูบตั้งแต่หัวถึงหางเขา เนี่ยขนในแต่ละวันก็จะหลุดมาอยู่ในนี้ แต่ว่าวันนี้เราแปรงขนไปแล้ว ก็คือจะไม่ค่อยมีขนที่หลุดออกมาเท่าไหร่ วันนี้อาบน้ำด้วยจ้า ใช่ไหมแฮปปี้ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นพวกทิชชู่เปียกทั่วไป เราจะเอาไว้เช็ดรอบๆหู หรือเช็ดอุ้งเท้าบางทีแฮปปี้ออกไปเล่นข้างนอกแล้วอุ้งเท้าแบบมันดำเราก็เลยใช้ทิชชู่เปียกในการเช็ดมันจะออก อันนี้จะเป็นกัญชาแมวเราซื้อมาถุงละ10 บาทนี่ก็คือร้าน pet shop ทั่วไปมีขาย
ดี
ทำให้แมวอารมณ์ดีด้วยคนด้วย
ดีดเลยอ่ะบอกเลยวิ่งทุกทั้งวันอ่ะ
ก็คืออย่าให้เยอะเกินไปให้เยอะเกินไปรู้สึกว่าจะดีดเกินไปทุกคนเราก็จะใช้โรยตามพวกอย่างเงี้ยจะเป็นแปรงขนนะคะ
อืม
อันนี้จะมีซี่ใหญ่แล้วก็ซี่เล็กเอาไว้สาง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 อันนี้ก็จะเป็นแปรงเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันใช้ไม่ค่อยดีทุกคนอย่าไปซื้อมาเลย มันเป็นพลาสติกใช่ไหมแล้วขนแมวมันจะไม่ค่อยติด แต่ว่ามันข้อดีมันก็คือดันขนออกจากไอเนี่ยเห็นไหม ได้
อืม
แบบนี้ใช้ดี เห็นไหมขนจะติดออกมาเพียบเลย ต่อไปก็จะเป็น cotton bud สำหรับปั่นหูน้องแมว หรือว่าแคะขี้มูกให้นิดหน่อย อันนี้ก็จำเป็นในการใช้ แล้วก็ไซส์เล็กมี2ขนาด เอ้ยมี3สิ ก็มีแบบเล็กๆอีกเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นสายจูงสำหรับน้องแมว ต่อไปอันนี้จะเป็นกรรไกรสำหรับตัดเล็บน้องแมวนะคะ อันนี้จำเป็นต้องซื้อมาเพราะว่าเล็บน้องแมวอาทิตย์หนึ่งยาวไวมาก เราจะต้องคอยตัดคอยเล็มถ้าไม่ตัดแมวจะไปข่วนโซฟาข่วนผ้าม่านเรานะ อันนี้ก็จะเป็นชุดแฮปปี้4ตัว แต่ว่า
ตอนนี้ไม่ใส่ไม่ได้แล้ว
ใส่ไม่ ได้เลยสักตัวเดียว
อ้วนไวมาก
เราซื้อมาใส่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งทุกคน เราแนะนำว่าแมวโตไวได้อาทิตย์เดียวอ่ะ แล้วชุดมันไม่ใช่ถูกๆอ่ะทุกคน ชุดนี้แบบเกือบ100อ่ะ <laughs> เราเลี้ยงระบบปิด เราไม่เลี้ยงระบบเปิดของทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้มันสำคัญต่อน้องแมวนะคะ ก็คืออยากจะให้ทุกคนดูสำหรับคนที่กำลังจะเลี้ยงน้องแมวนะคะ ก็ดูคลิปนี้ไว้ ถ้าชิ้นไหนทุกคนคิดว่าควรซื้อก็ซื้อ ถ้าชิ้นไหนชิ้นที่เราไม่แนะนำก็คืออันนี้ <laughs> นี่
แพงด้วย
อันนี้มันแพงจริงๆ ของทุกอย่างในเนี่ยเรายอมรับว่ามันได้ใช้จริงๆ ได้ใช้ทุกอย่าง ยกเว้นอันนี้อันเดียวนะคะ เราแนะนำอันนี้คือเรามาแนะนำประมาณนี้แฮปปี้นะคะ ตอนกลางคืนจะร้องแฮปปี้ตอนนี้ประมาณ5เดือนแล้ว เริ่มจะติดสัดนิดๆแล้ว เริ่มร้องหาตัวเมียเมียวเมียวตอนกลางคืนแล้วเราก็เลยซื้อน้องแมวตัวใหม่ ยังไม่ได้ซื้อสิ จองไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่มา แล้วก็ซื้อมาเซอร์ไพรส์แฮปปี้ เพราะว่าเราไม่มีตังค์ซื้อของเล่น เราจะซื้อตัวเมียให้แฮปปี้เลย ค่ะ เดี๋ยวก็รอติดตามดูนะคะ ว่าน้องแมวตัวใหม่จะหน้าตาเป็นยังไง น่ารักเหมือนแฮป วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องซุยไปเรื่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมีอะไรเกี่ยวกับแมวแมวมาแนะนำให้อีกนะคะ บ๊ายบาย